สวัสดีครับเข้าไปนะครับอยู่กับผมในเกม Roblox Map Build A Boat วันนี้ผมจะมาสอนทำสองอย่างนะครับ ก็คือเป็นบั๊กที่เอาไว้ฟาร์มเงินได้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องวางเก้าอี้ไม้อันแรกนะครับ เป็นเก้าอี้ที่ได้มาตอนแรกเลยนะครับ วางไว้แบบนี้ ตามด้วยบล็อกกาวนะครับ
ทำไมไปอยู่แถวนั้นล่ะลูกใช้ช้อนกินดีๆสิ
เอ้ยไม่ไม่ ผมพูดผิดนะครับ ต้องใช้บล็อกเค้กนะครับ สอนก่อนวางแบบนี้อ่ะแล้วก็ลบอันข้างล่างออกครับ นี่ทำแบบนี้นะครับ
กินไปให้เรียบร้อยก่อน
พอได้แบบนี้แล้วก็วางอันนี้นะครับ แบบนี้อย่าลืมกดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วแป๊บหนึ่งนะมันยังไม่ตรงโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็วางไออันนี้เลยนะครับ เรียกว่าเทอร์โบเทอร์โบแบบนี้นะครับ ถ้าถ้ากลัวมันไม่ถ้ากลัวมันไม่พอก็วางเพิ่มก็ได้ครับ แต่ต้องเพิ่มลูกโป่งใช่ครับต้องใช้ลูกโป่งด้วย ต้องเพิ่มลูกโป่งไปสองเท่านะครับ ถ้าอยากเผื่อไม่พอนะครับ ต้องทำสองอันก็ต้องเพิ่มลูกโป่งสองเท่านะครับตึ๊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 บแล้วก็วางสวิตช์นี้นะครับ กดเลย ปิดปิดครับ ปิดปิด แล้วก็กระโดดนะครับ ก็เปิดอันแรกไปก่อนนะครับเอ็นเอ็นความรวดเร็วนะครับเอาหมดแล้วรอสองครับมันหมดเร็วเพราะว่าเราไปกดก่อนตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อน เดี๋ยวทำใหม่นะครับ ตอนนี้ผมวางไว้เยอะมากเลย เหลือแค่วางไอพ่นละอืม อันนี้วางเปิดเอาวางผิด อ่ะ อ่ะ นี่ เอานะครับวิธีก็คือต้อง เอ่อ สับสวิตช์ก่อนนะครับ ค่อยวางไอพ่นนะครับ เอาที่ออกก่อน สวิตช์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  หาแป๊บนะครับ อ่ะอันนี้ก็ได้ มันเชื่อมแค่อันเดียว เป็นสวิตช์กาก แล้วก็ ก็ ลบอันนี้ออกมาแล้วก็ วางแบบนี้อุ๊บไปโดนอะไรไอไอพ่น ปุ้ม ออกมาหมดเลยละครับ แล้วก็ ต่อมาก็วางไอพ่นนะครับ ประมาณนี้ได้สองอันพอดี แน่นอน ผมว่าผมคิดงั้นนะ <laughs> ผมว่าน่าจะได้สองอันนะ ก็ได้ ถ้าไม่ผิดก็น่าจะได้ประมาณ ไปเลยลูกโป่งอันแรกว้าวไม่นะ ลูกโป่งมันเยอะไป ไป ลูกโป่งมันเยอะเกินไป สวยแล้ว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  เอาลูกโป่งน้อยๆหน่อย อ้าว เทคสองไม่สิเทคสาม คราวนี้จะได้หรือเปล่านะครับมาดูกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว้าวได้แล้วได้แล้วบินเลย ได้แล้วเยี่ยมมาก เฮ้ยผิดด้าน อืม เอาหมดแล้วเหรอ โอ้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  เย้ผ่าน ผ่าน ผ่าน เดี๋ยว ครับถึงด่านนี้แล้วก็ดิฟดิฟ แล้วก็ <laughs> วิ่ง วิธีวิ่งแบบ easy easy ก็คือ ผมไม่น่าทุบ บล็อกไปเลย จริงมันมีวิธีนะครับก็แค่แค่ลบแล้วก็วางไอพ่นใหม่นะครับแค่นั้นก็ก็ได้แล้ว ใช่แค่นั้นจริงๆครับ เอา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  เจ็บเอาเอาไอโอ้ยเจ็บโอ้ my god เอาถึงไหมไอ อา อยู่ตรงหน้าเช่นชัยนะครับ แบเดด เจ็บแค่ตรงนี้เองอ่ะ